สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2566 มหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะ และในวันนี้ค่ะก็จะมีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะคะที่จะเข้ารับปริญญาค่ะ ในช่วงนี้ดิฉันก็เลยจะพาทุกท่านไปพบกับท่านอุปนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ชนะศักดิ์ บ่ายเที่ยงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็จะเรียนถามนะคะท่านอาจารย์ในฐานะที่ท่านอยู่ในสภา แล้วก็ทราบว่าอยู่มาหลายสมัย
ครับครับหลายสมัย
<laughs> สี่สมัยแล้ว
สี่สมัยสี่อาทิตย์
ค่ะ ค่ะ ท่านก็คงเห็นการเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญคือบทบาทของสภาเนี่ยคือการกำหนดทิศทางนโยบาย วางกลยุทธ์ให้มหาวิทยาลัยเดินไปข้างหน้า พร้อมทั้งติดตามตรวจสอบด้วยนะคะ อยากเรียนถามท่านเห็นพัฒนาการอะไรบ้างคะของมหาวิทยาลัยที่จะก้าวไปสู่การผลิตบัณฑิตสู่โลกยุคปัจจุบันและอนาคตค่ะ
ครับก็ในส่วนของบทบาทของสภามหาวิทยาลัยเนี่ยก็ จะมีหน้าที่กำกับเนาะดูแลเน้นมอนิเตอร์มากกว่าไม่ใช่บริหารเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของสภามหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะเป็นคนที่จะกำหนดกรอบนโยบาย
ค่ะ
ต่างๆก็ทุกครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาสี่สมัยเนาะถ้าในสภามหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีการกำหนดนโยบายก่อนทุกครั้งก่อนที่
อืม
มหาวิทยาลัยที่จะนำไปจัดทำแผนยุทธศาสตร์นะเพราะฉะนั้นอย่างปีนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยก็ได้ กำหนดให้มีการนำกรอบนโยบาย เข้าไปในสภาและที่กรอบนโยบายเนี่ยที่จริงแล้วการร่างเนี่ย ก็ร่างแบบมีส่วนร่วม นะ
ค่ะ
มีส่วนร่วมตั้งแต่บุคลากรของมหาวิทยาลัยนะให้มาดูกันว่าสิ่งไหนที่เป็นไปได้ไม่ใช่ว่าร่างแล้วมันอาจจะมีข้อจำกัดทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็มีส่วนร่วมกันตั้งแต่ระดับบุคลากรจนกระทั่งถึงกรรมการสภา
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
ตอนนี้ก็ได้มีการจัดทำกรอบนโยบายเรียบร้อยแล้วก็ท่านนายกสภาก็ได้ลงนาม
ค่ะ
มหาวิทยาลัยก็ได้ นำกรอบนโยบายนี้ไปจัดทำแผนยุทธศาสตร์นะครับแล้วก็ให้คณะต่างๆก็ได้ทำแผนยุทธศาสตร์ต่างๆของคณะให้สอดคล้องกับกรอบนโยบายของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ของสภามหาวิทยาลัยด้วยครับ
ค่ะอะไรคือสิ่งที่คิดว่าอาจารย์คิดว่าเป็นจุดเด่นของราชภัฏเทพสตรีคะ
ครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยที่จริงแล้วเหมาะกับเรื่องปรัชญาเนาะเป็นมหาวิทยาลัยที่
ค่ะ
เน้นพัฒนา ท้องถิ่นเนาะอันเนี้ยผมว่าเป็นจุดเด่นเลยเนาะ ผมเองเนี่ยในฐานะที่ส่วนหนึ่งก็เป็นประธาน ในการตรวจสอบติดตามประเมินด้วยนะก็ อันนี้ก็จะสัมผัสกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเนี่ยจากการ ประเมินดูแล้วเนี่ยในเรื่องของเกี่ยวกับการตอบสนองเรื่องการบริการเกี่ยวกับท้องถิ่นเนี่ยอันนี้เป็นจุดเด่นเลยนะเป็นจุดเด่นของมหาวิทยาลัยเพราะว่าเท่าที่ สอบถามใน บุคลากรในท้องถิ่นเนาะ ก็ พอใจมากนะพอใจระดับดีมากเลยเนาะแล้วก็มีความต้องการเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาเยอะอีกเยอะแยะนะซึ่งมหาวิทยาลัยก็ได้ รับทราบในความต้องการอันนี้เพราะว่า กรรมการตรวจสอบเนี่ยจะมีการไปสัมภาษณ์ บุคลากรในท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นต่างๆเนี่ยก็จะรู้ความต้องการนะก็ผมว่าสิ่งที่โดดเด่นก็คือการบริการเกี่ยวกับท้องถิ่น การพัฒนาอาชีพและสิ่งที่ดีคือไม่ได้ไป เปลี่ยนแปลงอาชีพเขาแต่เป็นการไปเสริมต่อยอด
อืม
นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการ ยกระดับคุณภาพของโรงเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กนะที่ในห่างไกลเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดเด่นเลยเนาะมหาวิทยาลัยเนี่ยมีเป้าหมายว่าแต่ละปีเนี่ยจะต้องพัฒนาให้ได้กี่โรงเรียนกี่โรงเรียนเนี่ยก็แล้วก็พัฒนาได้ตามบรรลุเป้าหมายครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะดิฉันเคยทำงานกับกลุ่มชุมชนไทยเบิ้งที่โคกสลุงนะคะแล้วก็ได้ไปทำระยะเวลาที่ไปทำงานนั้นก็ชื่นชมมากก็ชื่นชมมหาวิทยาลัยมาก
ครับ อืม ครับครับ
นะคะที่ลงมาทั้งทำงานวิจัยบริการวิชาการนะคะที่จะช่วยหนุนเสริมงานศิลปวัฒนธรรม
อ่า
ท่านอุปนายกค่ะมีเวลาตรงนี้อีกสักนิดนึงค่ะอยากให้ท่านอุปนายกได้
อืม ครับ
พูดคุยให้กำลังใจให้ข้อคิดกับบัณฑิตใหม่ค่ะ
ครับครับก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ในวันนี้ทุกท่านเนาะ ก็ถือว่าเป็นก้าวแรก ในการ ก้าวไปสู่โลกของ อาชีพ ที่แท้จริงเนาะก็ เรา เรียนในมหาวิทยาลัยจบหลักสูตรแล้วเนี่ยก็ถือว่าเราได้มีความรู้ความสามารถเนาะในวิชาชีพของตนเอง แต่ว่า ในการทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ย ก็จะต้อง มีการปรับตัวนะนอกจากความรู้แล้วเนี่ยเราจะต้องรู้จักปรับตัวนะให้สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น สิ่งนี้เป็นเรื่องสำคัญนะก็จะทำให้ อาชีพที่เรา ประกอบอยู่เนี่ยมันมีความมั่นคงยั่งยืนและเราก็สามารถที่จะ อาชีพอันนี้เนี่ยก็จะสามารถที่ทำให้เรา ประกอบอาชีพต่างๆเนี่ยมีฐานะที่มั่นคงต่อไปนะก็ขอให้ นำความรู้แล้วก็ให้รู้จักปรับตัวร่วม ในการทำงานกับผู้อื่นให้ดีนะก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตอีกครั้งหนึ่งนะขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านอุปนายก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มากนะคะที่ให้เกียรติมาในรายการค่ะและในช่วงนี้ก็ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ